อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
เปิด 5 เหตุผลที่แมนยูช้าไม่ได้กับแอนโทนี 1. เข้ากับระบบของทีม ผลงานส่วนตัวของปีกบราซิเลียนรายนี้กับต้นสังกัดอย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ลงเล่น 23 นัดซัดไป 8 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์พร้อมกับคว้าแชมป์ลีกร่วมกับต้นสังกัด ภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮาก แม้สถิติส่วนตัวของเขา ค่าเฉลี่ยทำประตูจะตกลงไปเล็กน้อย ถ้าเทียบกับฤดูกาลก่อนหน้า แต่ผลงานระดับมาสเตอร์พีซที่ทำเอาไว้ในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่เอาชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทำให้เขาเป็นที่จับตามองสำหรับหลายๆทีมในยุโรป 2. กดดันมีการแข่งขันภายในทีม หากแอนโทนีตกลงปลงใจเข้าร่วมทัพอสูรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทำให้การแข่งขันในตำแหน่ง มิดฟิลด์ทางริมเส้นทางซ้ายและขวามีความเข้มข้นมากขึ้น เพื่อมากดดันให้นักเตะในทีม มีการแข่งขันและรีดศักยภาพที่ดีที่สุดเพื่อให้ได้ลงสนาม เจดอนซานโช มาคัส แรชฟอร์ด แอนโทนี อิลังกา อเลฮันโด กานาโช และแอนโทนี มาซิยาล แม้รายหลังอาจจะยังเป็นเครื่องหมายคำถามว่าจะได้อยู่ในแผนการทำทีมต่อไปหรือไม่ การเข้ามาของแอนโทนีจะเพิ่มมิติในเกมรุกของทัพปีศาจแดง และการเพิ่มทางเลือกในการจัดแผนการเล่นของผู้จัดการทีมอีกด้วย 3. แก้ปัญหาการเติมเกม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีปีกที่ทำเกมรุกตั้งแต่ในอดีตที่ดีมาโดยตลอด แม้ทีมจะเพิ่งได้เจดอนซานโชปีกความเร็วสูงที่มีความเร็วจัดจ้าน แต่ก็ยังไม่เพียงพอ ประกอบกับมาคาราฟอร์ดฟอร์มตกอย่างมากในฤดูกาลที่ผ่านมา แอนโทนี เอลังกายังไม่มีความสม่ำเสมอในการลงเล่น การหาใครสักคนที่จะมาช่วยแบ่งเบาภาระของเจดอนซานโชและทำให้ทีมมีลูกเล่นในการเข้าทำที่หลากหลายมากขึ้น 4. การก้าวขึ้นเป็นสตาร์ แอนโทนีเป็นปีกดาวรุ่งจากอดีตเด็กปั้นสโมสรเซาเปาโลในลีกบราซิล มีความรวดเร็วทักษะลีลาการเล่นแพรวๆ ละม้ายคล้ายกับเนย์มาร์รุ่นพี่ชาวบราซิลที่ก้าวขึ้นไปเป็นซูเปอร์สตาร์อยู่กับต้นสังกัดอย่างปารีสแซงต์แชร์แมง จากผลงานที่ผ่านมากับต้นสังกัดอย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมทำให้เป็นที่จับตามองของทีมใหญ่ในยุโรปหลายทีม แต่การมาเล่นในลีกที่มีมูลค่าการตลาดสูง และได้รับความนิยมสูงสุดอย่างพรีเมียร์ลีก หากเขาปรับตัวเข้ากับลีกที่ขึ้นชื่อลือชาเรื่องการปราบเซียนได้ จะก้าวขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์ได้อย่างแน่นอน 5. เอริก เทนฮาก ในช่วงที่เทนฮากอำลาทีม หลังจากทำภารกิจพาทีมต้นสังกัดคว้าแชมป์ลีกได้ เขาเป็นที่รักของผู้เล่นชุดปัจจุบัน มีนักเตะกล่าวอำลาผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัวถึงบอสของเขา รวมถึงแอนโทนีที่อวยพรให้เขาโชคดี และพร้อมจะเคียงข้างผู้จัดการทีมของเขาเสมอ นักเตะสนใจและปรารถนาที่จะลงเล่นให้ภายใต้ผู้จัดการทีมของพวกเขา เทนฮากรู้ว่าจะใช้เขาอย่างไรเพื่อให้ทีมบรรลุเป้าหมายได้ คนมีคู่มือใช้ย่อมรู้มือกันดี แม้รายงานข่าวล่าสุดอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมไม่มีความคิดที่จะปล่อยนักเตะออกไปและตั้งค่าตัวสูงขึ้นไปอีกในสถานการณ์ที่ทัพปีศาจแดงยังไม่ได้ผู้เล่นใหม่มาเสริมทัพในฤดูกาลนี้เลยจนถึงวันนี้หากยังลังเลและไม่ตัดสินใจเด็ดขาดอย่าว่าแต่เอริกเทนฮากที่เริ่มเบื่อหน่ายทีมซื้อขายของแมนยูไนเต็ดรวมถึงแฟนๆยังเฝ้ารอการมาของผู้เล่นคนใหม่อยู่หากยังช้าไปความสำเร็จจะขยับหนีออกไปอีก คาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในระบบ 4-3-3 ไว้รองรับเฟรงกี้เดยอง และตีเรลมาลาเซียว่าที่ 2 แข้งคนใหม่ในยุคของเอริกเทนฮาก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นที่จะคว้าตัวเฟรงกี้เดยองยอดกองกลางจากบาร์เซโลนาและตีเรลมาลาเซียแบ็กซ้ายดาวรุ่งของเฟเยนูร์ดเข้ามายังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในซัมเมอร์นี้ เหลือแค่รอปิดดีลอย่างเป็นทางการเท่านั้น เดยองวัย 25 มีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 2,405 ล้านบาทบวกกับโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีกจำนวนหนึ่งส่วนมาเลเซียมีค่าตัว 555 ล้านบาทและจะจ่ายให้อีก 74 ล้านบาทหากทำผลงานได้ตามที่ระบุเอาไว้ได้ในสัญญา หากดีลของเดยองและมาเลเซียลุล่วงก็จะกลายเป็นการเสริมทัพ 2 รายแรกของเอริกเทนฮากกุนซือใหม่ปีศาจแดงและเป็นการผนึกกำลังของชาวดัตช์ทั้ง 3 ราย ขณะที่แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อเมืองผู้ดีได้คาดการณ์ 11 ตัวจริงของแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้าเพื่อรองรับการเข้ามาของ 2 แข้งดัช ผู้รักษาประตูดาวิด ดิเคอา นายทวารทีมชาติสเปนจะยังคงเป็นมือหนึ่งของทีมต่อไปหลังเป็นนักเตะปีศาจแดงแค่ไม่กี่รายที่สร้างผลงานได้ยอดเยี่ยมในซีซั่นที่แล้ว กองหลังเดียโก้ ดาโล ลาเฟวาราน แฮร์รี่แม็กควายและติเรลมาลาเซีย แผงแบ็กโฟร์ชุดใหม่จะให้เดียโก้ ดาโลยืนเป็นแบ็กขวาหลังเป็นที่คาดว่าอารอนบานวิซาก้าจะโดนขายทิ้งส่วนแบ็กซ้ายเป็นมาลาเซีย ส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กลาเฟวารานยืนคู่กับแฮร์รี่แม็กควายกัปตันทีมต่อไป กองกลางเฟร็ด บูโน่ แฟร์นันด์ เฟงกี้เดยอง เฟร็ดและเดยองจะยืนกลางร่วมกันโดยให้แข้งแซมบ้ายืนต่ำกว่าเล็กน้อยเพื่อทำหน้าที่ตัดเกมขณะที่บูโน่ แฟร์นันด์จะคอยทำหน้าที่ปั้นเกมเป็นเพลย์เมคเกอร์ในบทบาทผู้เล่นหมายเลข 10ต่อไป กองหน้าเจดอนซานโช คริสเตียโน โรนัลโดและมาคาแรชฟอร์ด ฝั่งขวาจะเป็นซานโชที่คอยลากเลื้อยปั่นป่วนในรับคู่แข่งส่วนกองหน้าตัวเป้ายังเป็นหน้าที่ของโรนัลโดเหมือนเดิมขณะที่ด้านซ้ายน่าจะให้โอกาสมาคาแรชฟอร์ดลงตัวจริง คดีอาจพลิกสื่อสเปนเผยแมนยูไนเต็ดกำลังเจอปัญหาใหญ่ในการคว้าตัวเฟรงกี้เดยองหลังแข้งดัชอยากอยู่กับบาร์ซ่าต่อ เฟรงกี้เดยองกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์บอกกับทั้งบาร์เซโลนาต้นสังกัดในลาลิกาสเปนและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าตัวเองไม่ต้องการอำลาถิ่นคัมป์นูในซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากสปอร์ตสื่อกีฬาดังของสเปน ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าปีศาจแดงและเจ้าบุญทุ่มบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นคว้าตัวเดยองวัย 25 ไปเข้ารังโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยค่าตัวประมาณ 65 ล้านยูโร บวกกับโบนัสเงื่อนไขต่างๆอีกจำนวนหนึ่ง อย่างไรก็ตามล่าสุดสื่อเมืองกระทิงดุอ้างว่าเดยองไม่มีความตั้งใจที่จะย้ายทีมและอยากอยู่ในถิ่นคัมป์นูต่อไป โดยบอกให้ทั้งสองสโมสรรับรู้แล้ว ส่งผลให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเจอปัญหาใหญ่ในการปิดดิวและอาจจะต้องล่มดิวไปเลยก็ได้ ก่อนหน้านี้ในช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเดยองก็เคยยืนยันชัดเจนว่าต้องการเล่นให้กับบาร์ซ่าต่อไปหลังได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บาร์เซโลนาเป็นสโมสรในฝันของผม รวมไปถึงตอนที่ผมเด็กๆผมก็พูดแบบนี้เหมือนกัน ผมไม่เคยผิดหวังกับการเลือกเส้นทางของผม แม้ว่าผมจะต้องการคว้าแชมป์มากกว่านี้ แต่ผมไม่เคยผิดหวังในการเลือกเส้นทางของผมเลย ผมอยากอยู่กับบาร์เซโลนาต่อไป เดยองกล่าวไว้เวลานั้น เอริกเทนฮากสนใจดึงยูริเตเลมองเสริมแกร่งแดนกลางในฤดูกาลหน้า เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจอยากคว้าตัวยูริเตเลมองไปเสริมทีมในฤดูกาลหน้า แข้งทีมชาติเบลเยียมวัย 25 ปี เหลือสัญญาในถิ่น King Power Stadium อีกแค่ปีเดียวเท่านั้น และเขาก็ไม่ปิดโอกาสในการย้ายทีมเพื่อความท้าทายใหม่ๆ โดยมีทั้งอาร์เซนอลและท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ให้ความสนใจที่จะคว้าเตเลมองไปร่วมทีมอยู่ในเวลานี้ ซึ่งดูเหมือนว่าราคาค่าตัวนักเตะจะอยู่ที่ประมาณ 25 ล้านปอนด์เท่านั้น แต่ทว่าในเวลานี้ท็อตแนมฮอสเปอร์ที่เพิ่งเลือกที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวอีฟบิซูมากองหลังจากไบรตันมาร่วมทัพได้ไม่นาน ขณะที่ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลก็กำลังไปโฟกัสกับดีลอื่นอยู่ ทำให้ข่าวกับเตเลมองนั้นซาลงไปในช่วงนี้ นั่นทำให้เอริกเทนฮากเห็นโอกาส โดยเตรียมที่จะเข้าทาบทามสตาร์เลสเตอร์รายนี้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่อย่างนั้นในตอนนี้ทัพปีศาจแดงกำลังมุ่งมั่นในการคว้าตัวเฟรงกี้เดยอง กองกลางจากบาร์เซโลนาทีมดังจากลาลิกาสเปนให้ได้ หากไม่มีอะไรผิดพลาด แต่หากล้มเหลวในการคว้าตัว เอริกเทนฮากก็มีแผน 2 โดยมองว่าเตเลมองก็สามารถเข้ามาเติมเต็มในแผงกองกลางได้เหมือนกัน ถึงอย่างไรก็ตาม ทั้งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลยังไม่รีบในดีลคว้าตัวกองกลางชาวเบลเยียมรายนี้ เนื่องจากต้องรอดูสถานการณ์ การเจรจาสัญญาขยายสัญญาของเตเลมองกับทางเลสเตอร์ซิตี้ด้วยว่าจะเป็นเช่นไรต่อไป สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมแกร่งแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าวจ่อที่จะปิดดีลคว้าตัวไทเรลมาลาเซีย แบ็กซ้ายวัย 22 ปีทีมชาติฮอลแลนด์ จากสังกัดเฟเยนูร์ดเต็มทีในตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ โดยมีฟุตเทจในศึกเอเรดิวิซีลีกที่จับภาพได้ว่าเอริกเทนฮากติดใจฟอร์มการเล่นของแข้งวัยกระเตาะตั้งแต่เขาคุมทัพอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม คลิปดังกล่าวเผยให้เห็นถึงเฮนฮากในฐานะกุนซืออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมกับมือขวาของเขาที่ซุ้มม้านั่งสำรอง ว่าเด็กที่นั่นที่เล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายมันสุดยอดมากจดโน้ตถึงเขาไปด้วย รายงานระบุว่านายใหญ่ชาวดัตช์วัย 52 ได้ทาบทามมาลาเซียนับตั้งแต่ที่เขาคุมทัพอาแจ็กซ์เมื่อปีก่อนโดยได้กล่าวให้สัมภาษณ์ถึงแข้งรายนี้ว่า พวกเราคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีข่าวการซื้อมาลาเซียไม่ใช่ปัญหาของเราตั้งแต่แรกข่าวลือก็จะดำเนินต่อไปมันไม่ได้มีผลใดๆกับเรา